สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำข้อที่ 7 นะคะ ใน O-NET ของม.3 ปีล่าสุดนะคะ ข้อนี้นะคะก็เขาบอกว่ากำหนดรูปคลี่นะคะของปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนเป็นรูปปริซึมสามเหลี่ยม ดังรูปเลยก็คือรูปนี้นั่นเอง ทีนี้นะคะไปดูคำถามเนาะคำถามก็คือนะคะ เมื่อประกอบรูปคลี่นี้แล้วปริซึมสามเหลี่ยมที่ได้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูก่อนว่า รูปนี้นะคะ มันจะประกอบกันได้ยังไงนะคะ รูปนี้เราต้องประกอบเป็นรูปของปริซึมสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปหาปริมาตรนั่นคือเอาสูตรพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะคะ ทุกคน ทีนี้ไปดูว่าเราจะประกอบกันยังไง จะเห็นว่านะคะ ในส่วนนี้ก่อนส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้ามันเป็นรูปปริซึมนะคะ ฐาน2ฐานนะคะ มันจะมีเนี่ย มันจะเหมือนกันเลยนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากันเลยนะคะ สมมาตรกันเลย แปลว่าฐานตรงนี้คือฐานนะคะ ฐานปริซึมสามเหลี่ยมจะเรียกชื่อตามฐานนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นฐานนะคะ เราก็อาจจะวาดรูปฐานออกมาก่อนนะคะว่าเป็นฐานสามเหลี่ยมมาแบบนี้ปั้ง จะเห็นว่าฐานสามเหลี่ยมในที่นี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้90 องศาแล้ว ตรงนี้ก็ต้อง90 องศาเช่นกันนะคะ เพราะว่ามุมตรงตรงนี้รวมกันต้องได้180 องศาเนาะ แปลว่าฐานก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองวาด3ฐานแรกมาแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่นะคะ เอามันอาจจะไม่เป็นมุมฉาก โอเคฉากแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ฐานมี2ฐานเนาะ ก็วาดไปอีกอันนึงนะคะอันนึงนะคะ ก็เหมือนกันเลยครูขอก๊อปตรงนี้เลยมาวางไว้ปั้งไปโอเค เราก็ได้มาแล้ว ได้ฐาน2ฐานมาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาประกอบร่างนะคะ มาประกอบร่างกันด้วยการลากนะคะ ทุกคน ลากเลย ไปค่ะ ลากไปแบบนี้ให้มันเป็นรูปปริซึมนะคะ ลากไปเลยค่ะ ปั๊บไป ปั๊บไปแบบนี้ นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นรูปของปริซึมแล้วนะคะ ทุกคน นี่เป็นปริซึมรูป นี่คือปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ประกอบกันได้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เรารู้แล้วว่านะคะ ตรงนี้คือฐานเนาะ ที่มันเป็นสีเขียวที่ครูระบายแบบนี้ไว้ ทีนี้สูตรการหาปริมาตรเนี่ยก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง แปลว่าเราต้องรู้ก่อนว่าฐานของเราเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่บ้างนะคะ เนาะก็ดูจากรูปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูจากรูปตรงนี้นะคะ ว่าแต่ละด้านมันยาวเท่าไหร่เอ่ยนะคะ พอเวลาเราประกอบกันนะคะ ตรงฐานตรงนี้ นี่ฐานตรงนี้ มันคือความยาวนะคะ มันคือความยาวที่มีความยาวเท่ากับ 13 นะคะ ทุกคน นี่ 13 สม.นะคะ มันจะปิดกับด้านนี้สนิทเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันคือความยาว 12 ซมนะคะก็จะปิดฝั่งนี้สนิทเลยดังนั้นเราสามารถหาพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะโดยใช้พีทาโกรัสนะคะทุกคนเพราะว่าพีทาโกรัสเนี่ยถ้าเรารู้ด้าน2ด้านแล้วนะคะเราสามารถหาด้านที่เหลือได้เนาะเราก็เขียนไว้ตรงนี้เนาะ13 ซม อันนี้12 ซม อ่ะครูจะใช้พีทาโกรัสเพื่อที่จะหาด้านนี้นะคะก็ใช้พีทาโกรัสขอเขียนไว้ข้างๆแล้วกันครูให้ตรงนี้ยาว x แล้วกัน x เซนติเมตรแล้วกันนะคะ x เซนติเมตรทีนี้เราก็มาลองดูเลย สูตรก็คือสูตรพีทาโกรัสก็คือ ด้านตรงข้ามนะคะทั้งหมดยกกำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉาก ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับด้าน ประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยกกำลังสองแล้วมาบวกกันแบบนี้นี่คือตามทฤษฎีบทมันเลยนะคะจำทฤษฎีบทเดียวก็คือใช้ได้หมดเลยทีนี้เราต้องการหา x กำลังสองเนาะ นี่ x กำลังสอง ครูใช้วิธีการแก้สมการนะคะก็ย้าย12ยกกำลังสองนี้ไปเลยค่ะ ย้ายมันไปทำอะไรคะก็ย้ายจากที่มันบวกอยู่ก็ย้ายไปเป็นลบแบบนี้เลยค่ะ นี่แล้วก็หาค่าออกมานะคะ13ยกกำลังสองนะคะคือ169ลองตั้งคูณดูนะคะคือ13คูณกัน2ครั้ง ลบด้วย12ยกกำลังสองคือ12คูณกัน2ครั้งก็144นะคะ เท่ากับ x ยกกำลังสอง ลบกันแล้วนะคะก็ได้เป็น25เท่ากับ x ยกกำลังสองครูต้องการหาค่า x ใช่ไหมครูต้องทำให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองนะคะ นี่25คือ5คูณกับ5นะคะก็คือ5ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะ จะเห็นว่ายกกำลังสองเหมือนกันแล้วนะคะดังนั้น x ของเรานะคะก็คือ5อันนี้ก็เป็นเรื่องของพีทาโกรัสเนาะ ที่เรียนตอนม.2 เทอม1นะคะแปลว่าเราได้ด้านนี้แล้วนะคะก็คือ5ฐานตรงนี้ก็คือ5ชื่อไปนะคะ นี่คือ5นะคะโอเคทีนี้พอเรารู้ด้านนี้แล้วแปลว่าเราก็สามารถหาพื้นที่ฐานได้เลย เพราะว่าสูตรของการหาพื้นที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรูปสามเหลี่ยมแล้วพื้นที่ของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะทุกคน เรามาลองดู ก็เขียนเพิ่มเลยนะคะว่า ปริมาตรนะคะสูตรก็คือพื้นที่ฐานนะคะ พื้นที่ฐานคูณกับ สูงนะคะ ไปดูรูปนี้นะคะดูรูปนี้นะคะเมื่อกี้ ดูรูปนี้นะคะเมื่อกี้เราหาฐานของเมื่อกี้เราหา x ได้แล้วนะคะก็คือ5เนาะก็คือ5เซนติเมตร ก็คือ5เซนติเมตรแปลว่าเรารู้พื้นที่ฐานละพื้นที่ฐานในที่นี้ฐานของเรามันเป็นรูปสามเหลี่ยมการหาพื้นที่ฐานของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานนะคะคูณสูงสูตรก็คืออย่างนี้เนาะฐานของเราก็คือ5สูงของเราก็คือตรงนี้นะคะก็คือ12เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ นี่เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแบบนี้เลย เราได้พื้นที่ฐานแล้วต่อไปคูณกับสูง คำว่าสูงของรูปปริซึมสามเหลี่ยมนี้ก็คือระยะทางจากฐาน 1 ไปยังฐาน 1 นะคะ ถ้าดูจากรูปนี้นี่ก็คือจากนี่ไปนี่นะคะ ก็คือ 14 เซนติเมตรเนาะ แล้วก็คูณกับ 14 ได้เลย ค่ะ ก็ใช้วิธีการตัดทอนนะคะทุกคน 2 1 เป็น 2 2 6 12 5 คูณกับ 6 นะคะ ก็เป็น 30 นะคะ ไปคูณกับ 14 ค่ะ ตั้งคูณเสร็จสับแล้วนะคะ ก็เท่ากับ 420 นะคะ หน่วยก็คือลูกบาศก์ เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบ ข้อ 2 ได้เลยนะคะสำหรับข้อนี้เนาะข้อที่ 7 ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 8 ได้เลยค่ะ